สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้วันพุธที่ 2 เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็มากินผัดซั่วหมี่นะจ๊ะ ผัดหมี่นี่แหละจ้ะ ผัดซั่วใส่เห็ดหอมเนาะค่ะเนาะ เห็ดหอมซื้อมาจากเคิร์นนะจ๊ะ นี่จ้ะ ซอยเล็กๆ แล้วก็หั่นผัดกระเทียมกับไข่เนาะค่ะ แล้วก็มีสาหร่ายทะเลแห้งจ้ะ แซ่บๆ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้ะเด้อ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะเนาะ วันนี้ก็วันพุธ วันพุธธันวาจ้ะ ใส่พริกผงลงไป เห็นบ่ กินเผ็ดอีกแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่ๆ น้องๆ ทุกคน ทั้งน้องแหวนน้องติ๊ก หิมะลงแล้วจ้ะเยอรมัน แต่ทางนี้ยังบ่ลงจ้ะ ฝนตกแล้วก็อากาศหนาว ถ้าขับรถไปทำงานหรือว่าเนี่ยอันตรายจ้ะ ถ้าฝนตก ถ้ายามหนาวมาเนาะ ถ้าฝนตกปุ๊บ ถนนลื่น แล้วก็ติดลบเนี่ย อันตรายมากจ้ะ นั่นแหละ ทางเยอรมัน ทางยุโรปเขาจะมีแบบรถโรยแบบฉีดน้ำเนาะ เป็นเกลือจ้ะ นั่นแหละ แต่ก็ทำให้ล้อรถบ่ดีจ้ะ เป็นแบบเกลือเนาะ เป็นกรด อันตรายจ้ะ ถ้าเวลาหิมะยามหนาวติดลบมาเนี่ย ถ้าฝนตกอ่ะ ถนนลื่น อุบัติเหตุบ่อยจ้ะ วันนี้ก็ 4 องศา แต่ไม่ติดลบจ้ะ 4 องศาก็หนาวมา สำหรับเราอะ สำหรับเราอะหนาว สำหรับเราหนาว โอ้ย หนาวอีก พูดผิด ลิ้นพันกัน <laughs> มาแล้วจ้ะ ใส่ผักกวางตุ้งด้วยจ้ะ ผักบ่กล้าเอามาเยอะ กลัวมันเน่าทิ้ง กินบ่ทันจ้ะ เดี๋ยวจะไปทีหลังนู่นน่ะ ยามแดดนู่นน่ะจ้ะ ยามซัมเมอร์น่ะ จะไปอีกรอบนึง ไปซื้อผักมาเยอะๆ แล้วก็มาทำสุกี้ยากิ อาจจะทำกินช่วงนี้นะ แต่ว่า กินเผ็ดก็ไม่ได้ ไม่มีเวลานะ มีอยู่จ้ะ แต่ว่าถ้าบ่ได้ไปทำงานนอกบ้านก็ทำความสะอาดบ้านจ้ะ ทำหมดปีก็บ่หมดจ้ะ <laughs> หนาว สาหร่าย ทำแบบซูชิ ทำซูชิ เอามากินดิบก็ได้ เดี๋ยวจะต้มมาม่าให้ดูก่อน เลิกงานพรุ่งนี้แหละ ต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่สาหร่ายทะเลเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่กุ้งให้ดูก่อน หรือใส่กุ้งหรือใส่หมูเนี่ยจ้ะ กินแบบง่ายๆจ้ะ มีอะไรที่อยู่ในตู้เย็นเราก็ต้องกินโละ นี่ซื้อมาเต็มตู้จ้ะ ต้องกินละบัดนี้ ฝรั่งบ่นจ้ะ ผักไม่กินแล้วเสียนะ ก็ต้องทำ ชอบมาก สาหร่ายทะเลแห้ง สาหร่ายทะเลสดก็มีจ้ะ แบบกินแบบกรุบกรุบกรุบเนาะ ไปคืนบ่ได้ซื้อตีนไก่มา เท้าไก่ตีนไก่ บ่กินไงก็เลยบ่ซื้อมา นึกอยากอยู่แต่ว่าช่วงนี้เนาะ โควิด ปลาร้าก็ต้องต้ม เห็นหลายๆช่องพากันกินดิบเนาะ ตับสด พันกีบ ผ้าขี้ริ้วพันตับ ว้า กินเป็นตาแซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่ามันอันตราย โอเคจ้ะเพื่อน ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ มาทักทายกันแป๊บนึงจ้ะ ไม่รู้กล้องเป็นอะไร มูเมเล่เต็ม สงสัยไม่ได้กดลบกดอะไรเนาะ ออกเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้าจ้า ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ ขออภัยด้วยจ้ะ กินบ่หมดจ้ะ ทักทายแป๊บนึงค่ะ สวัสดีจ้า